เก่าซีทุกท่านนะครับ ตอนเราเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในเกม Dragon Survivor นะ โอเค เปิดเกมเข้ามานะครับ ก็จะเริ่มสตาร์ทเลย ดูว่าบรรยากาศในเกมจะเป็นยังไงนะครับ เสียงข้างนอกรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีไปอัดในรถแล้วมันร้อนจัดเลยเนี่ย ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยครับ ก็เลยต้องออกมาอัดข้างนอกนะครับ เดี๋ยวใส่ชื่อก่อนนะ เช่นเคยครับ Sky ไนน์ ที วี นะครับ Sky ไนน์ ที วี โอเค ไปเลย อืม เอาละ รอโหลดแป๊บนึงนะ มายัง มืดตึ๊บเลย สักครู่นะครับ ใครที่สนใจเกมก็อย่าลืมนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ เช่นเคยนะ บูม เอาละ
Thank God, you're finally awake.
เฮ้ย ภาพสวยอีกแล้วอ่ะ ดูเหมือนว่าเราจะตกลงมาจากไอ้ลูกบอลลูกนี้เป็นแบบ time machine อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ นะ
I can navigate
เครื่องบิน
four.
ยานน้อยตกนั่นเองนะ เสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหม แล้วเขาก็จะให้เราเดิน โอเค เก็บไม้นะครับ เก็บไม้ อะทำไมมีหลายตัวจังอะ อย่าบอกนะว่ามันเป็นออนไลน์ ซึ่งคนที่ยืนอยู่ก็คือผู้เล่นอีกคนหนึ่งอ่ะครับหอกนะครับ แล้วมันมีอะไรเมนูอะไรขึ้นมา ไม่เป็นไร โอเค ครับหอกนะครับ ตึ๊บเขาให้ขวานนะครับ โอเค กลับได้
Now, we have an app.
ต่อไป เดินครับ เฮ้ยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มคนนี้มายืนเอ๋ออะไรตรงนี้วะ อู้ภาพสวยแล้วก็ลื่นใช้ได้เลยครับ เอาละครับเขาให้ตัดไม้นะ
With all the props,
ต้องกดย้ำนะ กดค้างไม่ได้นะครับ กดค้างไม่ได้
there may be un.
เอาละ เอาตัดฉากเลยเหรอ ตัดฉากมาเลยเหรอ อ๋อ ตัดฉากเลยดูแมปดิ World Map ประมาณ มีสองแมปอย่างนี้เหรอ กดบวก เอออะไรกัน ไป เก็บหิน เก็บไม้ อ่า เก็บไปเรื่อยๆฟาร์มก่อนแล้วกันนะ ก่อนที่จะไปทำตาม quest นะครับ เก็บไปก่อน น่าจะมีประโยชน์แหละ นะ โอเค ต่อไปเขาให้ craft อีกนะครับ เป็นอะไร ฟืบ weapon นะครับ ป้ายดูที่กระเป๋า มีหอกด้วยนะ หอกนะครับ ใช้หอกใส่มือนะครับ โอเค หลังจากนั้นกดกลับไป ไปต่อครับ
Attack to destroy the
เอ้ย มีหินขวางอยู่เหรอ ต้องทำยังไงอ่ะ ใช้หอกตี โอ้โห หอกหอกตีหินเว้ย หอกตีหิน นี่ไง เอ้ย ทีเดียวแตกเลยครับ หมูป่า เอาละเฮ้ย นี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง นี่ไง นี่ไง เวลยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า หรือว่ายังไง ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน นี่ไง รังแกสัตว์ไปก่อนเรื่อยๆก่อน อ๋อ กดมาดูที่อะไร ไม่รู้เลย เคมก่อนแล้วกันนะ อืม มีอะไรให้เคมก็เคมไปก่อน อ่ะ กดกลับ
You have learned. I don't have.
ไปครับ เจ้าลูกบอลลูกนี้
The front is.
เขาให้กดมาที่การสร้างนะครับ อ่ะ เข้าโหมดการสร้างแล้ว โอเค ฐานมา โอเค ใส่ไปเลย อ๋อ สร้างบ้านได้ด้วยนะ ต่อมา กล่องเก็บของ ครับ ครับ เสร็จทำยังไง มาที่กล่องเก็บของครับ เอาวางไว้ที่พื้นบ้านนะครับ กดออกป้าย ต่อมาให้ทำแคมป์ไฟนะ มีหินแล้วก็ไม้ครับมา แคมป์ไฟหนึ่งอัน กดมาที่แคมป์ไฟ วางไว้ที่ข้างนี้นะครับ กดออกป้าย กลับป้าย
We've just made a bonfire.
ต่อมา ต่อมาให้ทำอะไร นี่คืออะไร รีแพร์ ของยังไม่มีนะครับ ของยังไม่มี ของยังไม่มีก็เดี๋ยวทำตาม quest ก่อนแล้วกัน อันนี้อะไรเนี่ย เจ้ามังกร ไม่ได้อ่านนะ อ่านไม่ออกอะ นะตามลูกศรหน่อยแล้วกัน ลูกศรจะพาไปไหน ไม่ใช่เขาบอกไม่ใช่ ทำตามไอ้ลูกบอลลูกนี้ก่อนดีกว่า อืม อืม อืมอืมอืม งงอยู่เหมือนกันนะ ของไม่มีรีแพร์ไม่ได้ งั้นก็ ย่างเนื้อก่อนแล้วกัน อืม ไป ย่างเนื้อกินก่อน ครีม ดูที่กระเป๋า ได้เสื้อมาอ่ะใส่เสื้อเข้าไป กางเกงมาใส่กางเกงเข้าไป เฮ้ย เอาเรื่อง เริ่มหล่อแล้ว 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 มา ไว้ให้เดินต่อ
Ahead is the
โอเค กลับมาฉากนี้ มาคุยกับ โรบอทตัวนี้ก่อน
My battery.
อ่ะ วาร์ปมาจุดใหม่อีกแล้ว ไม่มี auto เหรอวะ ฟันห้อย เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้เก่ง กูสามสี่ที โอ้ย ไม่ธรรมดาแฮะ เวลเยอะนี่ว่า เก็บสมุนไพรไปก่อน quest เขาให้ทำอะไรนะ นี่ไง ใช่ไหม quest ประจำวันประจำสัปดาห์อะไรพวกนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ โอเคทำตาม quest นี้แล้วกัน ไม่มีตาม quest เหรอ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราทำอยู่ อ่า skin หนึ่งทับสาม อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องแปลภาษา ไม่งั้นก็งงนะ นี่ไง เฮ้ย ตัวนี้โหดจัด อันนี้ login ประจำวัน เดี๋ยว ทำไมมันไม่หายไป อ๋อ นี่ map เหรอ แป๊บหนึ่ง ยังงงอยู่ เก็บของก่อน เผื่อได้ไป อัพบ้าน อืม เฮ้ย ทำไมเลเวลสิบแปดทำไมมันตีตายยากจังอะ ยี่สิบเอ็ดทำไมมันตี เอ้ย level up เว้ย ฟาร์มจน level up เว้ย โอเค เดี๋ยวเรา ลองกลับไปก่อน ไม่รู้ quest มันให้เรา ทำอะไรก่อน มันมี ด่านไปเรื่อยๆเลยนะ นี่เห็นไหม เนี่ย มันก็จะแบบประมาณแบบ ปลดด่านไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะครับ หมายถึงว่าแมปอะ เดี๋ยวเราดู quest ดีกว่า ดู quest ดีกว่าครับ quest หลักเหรอ เนี่ยเขาให้ทำอะไร Sewing to get wood ห้า อ๋อ ตัดไม้เหรอ อ่ะลองดูสิ ใช่ไหม ใช่ตัดไม้ไหมไปดูดิ ไหนที่ไหนมีไม้ ในนี้มันมีไม้ อืม มาตัดไม้ด้วย ปึ๊บ อืม ใช่จริงด้วยไม้ ไม้ห้านะครับ อ่ะ เก็บ เก็บกิ่งไม้ด้วย อืม ฟันก่อน โอเค นะประมาณนี้แหละครับ เก็บทรัพยากร ทำ quest ตาม quest ไปเรื่อยๆก่อน โอเค โอเค นี่ ตีมอนด้วย เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย มีอะไร เฮ้ย ได้ item ด้วย ดามอน เก็บ item เฮ้ย เฮ้ย แดง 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 เฮ้ย แดง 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 รีเลือดยังไงเนี่ย รีเลือดยังไงเนี่ย เลือดเรา เลือดเราดูตรงไหนวะ เลือดเราดูตรงไหนอะ เลือดเราดูตรงไหน เคไม้ผ่านละไม้ ต่อมาทำอะไรเนี่ย ตัวล่างสุดเนี่ย เดี๋ยวต้องอ่านไม่ออกเว้ย ล็อกอินประจำวันนะครับ แต่เราอินไปแล้วทำไมมันไอตัวแดงๆยังไม่หายไป เดี๋ยวเราฮิวตัวเองยังไงวะเนี่ย อวตาร ใช้ตัวนี้นะครับ เอ่อ ในกระเป๋ามียาไหม อันนี้ ใช้ดูดิ เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า กินอาหารดิ กินหนึ่ง กินสอง ตัวนี้หรือเปล่าวะ เลือดเราอยู่ตรงไหนวะ หืม เลือดเราอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ อ๋อเลือดเรา เลือดเราคือหลอดเขียวนะครับ โอเคเต็มแล้ว โอเคฟ้าใสนะครับ อ๋อเลือดเราคือหลอดเขียวโอเคเข้าใจแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ลองทำตาม quest ดูเรื่อยๆผมรู้สึกว่ามันจะ ออนไลน์อยู่นะเดี๋ยวผมออกไปหน้าแรกก่อนดีกว่าไหม ไม่รู้มันจะไปเจอคนที่ล็อบบี้หรือเปล่า มีทางออกไหมก็ไม่รู้อีกไปดูก่อน เออ นี่ มันไม่ให้ไปแล้วนะครับมันมาที่ ไอ้นี่ของเรานะครับบ้านของเรา อ่า ได้แล้วหนึ่งชิ้นกินก่อนแล้วกัน โอเค เอา หมดหรือยังเนี่ย หมดไปแล้วนี่ ตัวนี้รีแพร์ ของยังไม่ได้อะไรเลย ของยังไม่ครบนะครับ เราก็ต้องออกไปสำรวจ เพื่อหาของนั่นเอง โอเคนะครับนอกจากทำ quest ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ตามนี้แล้วกันนะครับ น่าจะมี chat world อยู่แหละน่าจะเป็น เจอผู้เล่นอื่นใน map ด้วยนะดูอาการแหละเพราะว่าตอนเข้าเกมมาเราเจอผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับที่ยืนเอ๋ออยู่นะครับโอเค นะครับใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ถ้าเจอเกมดีๆน่าสนใจจะเอามาแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับผม